เอ๊ะ ทำไมนอน
สบายสบายครับ
เอ๊ะ เอ๊ะเป็นไรอ่ะ
โอเคไหมครับ
ไม่โอเค เดี๋ยวจบแล้วพอก่อนนะ
เฮ้ย
นี่จิกเท้า
ตัวเดียวพอ น้ำลายหกแล้วเนี่ย สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับเอส Atthawit นะครับวันนี้นะผมบอกเลยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับเดี๋ยวผมจะไปสักครับที่เห็นผมตาเบลอๆอย่างนี้นะไม่ใช่อะไร คือเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยกูเก่งเก่งร้องคืนเลยเนี่ย ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ตอนนี้ก่อนที่จะไปสักนะครับเราก็พานี่เจ้าดองกี้เดี๋ยวเราจะเอาดองกี้เนี่ยไปฝากไว้ก่อนนะครับที่โรงพยาบาลนะครับก็คือจะไปให้หมอเขาฉีดยาแล้วก็อาบน้ำนะฮะ
อืม
เดี๋ยวดูว่าคนกับหมาอะไรจะกลัวเข็มกว่ากันเมื่อกี้นี่ร้องใหญ่เลย
พอกัน
เพื่อคนดูเลยเราจะได้แบบมาบอกได้ว่าเฮ้ย สักเจ็บไม่เจ็บในเรื่องความเจ็บของการสักเนี่ยมันประมาณไหน ดองกี้เก่งมากเลยไม่กลัวเลยเนาะ
ไม่กลัวบ้าอะไรเมื่อกี้แม่งร้องแทบตาย
เดี๋ยวพ่อจะไปโดนเข็มเหมือนกันโดนเข็มทั้งพ่อและลูกนะรู้เปล่าไม่ต้องกลัว ไปเดี๋ยวเอาดองกี้ไปฝากก่อนแล้วเดี๋ยว ผมพร้อมแล้ว ตอนนี้ถึงร้านสักแล้วครับนี่ ตรงนี้มีแต่คนบอกว่าตรงนี้เจ็บมาก จริงๆเขาบอกว่ามันมีแบบเหมือนเป็น
อ๋อนี่ใครพี่
ใน Google มันมีรูปร่างกายคนให้ดูแล้วมันจะบอกว่าตำแหน่งไหนเป็นแบบสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดง ซึ่งเขาจะแบ่งส่วนเลยถ้าเกิดช่วงเนี้ยเขาบอกว่าเป็นสีเขียว ก็คือมันจะไม่ค่อยเจ็บแต่ว่า
เธอขึ้นขึ้นภาพให้คนดูเลยดีกว่า
ถ้าตรงเนี้ยคือสีแดงนะ ข้อมือคือสีแดง
อ่ะแล้วมึงทำทำไม
โหดไง แล้วข้อเท้าก็สีแดง อันนี้จริงเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองลองถามช่างสักดูอีกที เป็นไงวันนี้สบายสบาย
เออวันนี้ไม่ไม่เจ็บเท่าไหร่พี่
อันนี้ไม่ได้ใส่ยาชาเลย
เขาบอกว่าไม่ให้ใส่
เพราะอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ถามเขาแล้วเหมือนกันเขาบอกว่า ทำให้หนังแข็งจิ้มไม่เข้า
อ๋อเวลาที่ใส่ยามันจะสักไม่ติดอันนี้เตียงเดี๋ยวนะเตียงอันหนึ่งมีไว้ทำไมวะ
มีให้พี่อ่ะ
ไม่เธอไง เออไม่รอมันมาขำว่ะ
นี่เขาบอก Predator ข้างหลังคนไทยทำ
สมองมันไม่อยู่อะไรแล้วเนี่ย เก่งมาทั้งคืนเลยกล้ามจะขึ้นอยู่แล้ว
ทำตรงไหนเนี่ยพี่เอส
นี่ไง
เฮ้ยไม่ทำที่เดิมแล้วเหรอ
แล้วเขาบอกว่าเขาบอกว่าตรงนี้จะเจ็บมากเพราะว่า
นี่ทำอยู่เนี่ย
มันมีกระดูกกับเป็นพวกเอ็นรอบเนี้ย
แต่ทำบอกไม่เจ็บเลยอ่ะ
ขามันขึ้นมาเขาบอกตรงนี้ไม่เจ็บเพราะข้างบนเนี่ยไม่เจ็บ
อันนี้ไม่ไม่ถึง อุ้ยตรงนี้แหละ
เจ็บครับแต่ว่าเจ็บน้อยกว่า
อืม พี่ถ้าเกิด มันมีคนสักแล้วแบบว่าเจ็บแล้วไม่ไหวแล้วมันไม่เอาแล้ว
มีครับ
มีใช่ไหม ผมผมจ่ายตังค์ก่อนเลยได้ปะ
เนี่ยคนแรก
เผื่อผมไม่ไหวเอาชีวิตผมไว้ก่อนนะ
เอาชีวิตไว้เลยเหรอ
ไม่แต่ว่าพี่เอสจะเอา S จุดใช่ป่ะ
ใช่
แต่แค่ผมรู้สึก S จุดอะสมมติพี่เปลี่ยนด้านอะมันก็เป็นจุดจุด S หรอ
ไม่เป็นไรช่างแม่ง
ดู
ความรู้สึกครับเป็นยังไงบ้างครับสักครั้งแรก
ยังไม่โดนเข็มเลย
เออ
พี่ผมถามหน่อยถ้าเกิดสมมติว่าลองเอาเข็มแบบจิ้มแบบไม่ใส่หมึกก่อนได้ไหมผมอยากรู้ความเจ็บอ่ะ
เอ้ยก็จิ้มใส่หมึกไปเลย
ไม่เผื่อแบบว่าจิ้มแล้วแบบเฮ้ยแม่งไม่เจ็บจะเอาคนทั้งแขนไง
โอ้ย
เป็นตัวเอสทั้งแขนเลย
กดแรงๆเลยนะตรงเนี้ย สีไม่ติด
พี่หนักปะเนี่ย
กดหนักๆเลยนะตรงเนี้ย
ผมว่าตรงนี้ดูเท่
โอเค
มองจากข้างหลังเราไม่ได้ตั้งใจนี่ จากซ้ายใหญ่ลองดูหน่อย
โอ้โห
วางใหม่เลย
ตัวไหม
ใช่
อยู่ในตัว อ่ะยังยังยัง
ยังอันนี้เขาแค่ลอกลายบ้าเปล่า
เราใส่ ร่างกาย
ลองดูกระจก
อ่ะเท่จัง
เสร็จแล้วพี่เอสแค่นั้นแหละกำลังกลับบ้าน
เดี๋ยวนะเอสมันต้องจุดต้องอยู่นี้หรือหรือมันต้องอยู่ด้านไหน
คือถ้าเอาลงจุดก็จะอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่ผมถึงบอกว่าพี่หันลงหันขึ้นมันจะไม่เหมือนกันไง
อ๋อถ้าเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
ไหนเป็นยังไง
ถ้าถ้าเกิดลงเนี้ยจุดมันจะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเอาขึ้นจุดจะอยู่ด้านบน
ใช่
ใช่ไงผมถึงบอกว่ามีจุดแล้วมันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าพี่ไม่มีจุดมันก็จะเป็น S สองด้านเลย จุดเดียว
เอาจุดอย่างเดียวแล้วกัน
เอาจุดอย่างเดียว
นี่ ไหนเข็มวะโอ้โหใหญ่กว่าเข็มฉีดยาอีก พี่เดี๋ยวแทงแล้วบอกนะ
ไม่แล้วคือตลกอ่ะ
เป็นเป็นเป็นไปหยิบบุหรี่
พี่เฮ้ยพี่ยังสลบเฮ้ยพี่เอสตื่นก่อน พี่เอส ทำไมนอน
ทำไมดึงหัวอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยพี่เอสนอนเหมือนไปนวดอะแบบสบายๆอะ
เออแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันสะดุ้งอย่างเงี้ยมันจะเบี้ยวไหมถ้าเกิดผมสะดุ้ง
stop ดู
ถ้า
stop ดูพีเอสก่อนมาละรับรองฮาแน่นอนอ่ะ
แต่ถ้าสะดุ้ง
เดี๋ยวพี่จึ๊บปุ๊บพี่ยกก่อนเลยเพราะว่าผมดุ้งแน่นอน
ไม่ไหวโคตรตลกอ่ะ
ตายห่าแล้ว
อันนี้ใส่สีแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่เอสอยู่เขายัง
เฮ้ยยังเดียวจะลุกขึ้นมาทำไม
ขยับทำไม
โอ้โห
อะไร อะไร
ไม่รู้
เขายังไม่ทำอะไรเลยพี่เอส เอาแล้ว
ไม่ต้องเกรงนะเดี๋ยวเป็นลม
เออพี่เอส
สบายสบาย
สบายสบายครับ
อืมสบายสบาย
พี่เอส
เหมือนอะไรขูดแค่นั้นแหละ
เฮ้ยทำไมโอ้ยหน้าแดงเลยขนาดนั้นอ่ะ
โอเคไหมครับ
ไม่โอเค
อ้าว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้ยเหมือนเหมือนแบบเหมือนแบบว่า
หายใจไว้หายใจลึกๆไว้หายใจไว้
โอ้โหใช้ได้เลย
พี่เอส
พี่เอสเป็นไงร้องไห้ยังเนี่ย
น้ำตาไหล
แอบเฉย
เล็บมันกระสักเต็มแขนนะเมื่อกี้
เท่เลยเนี่ย
ผมอีกอ่ะ
เท่เลยนะ
เสร็จแล้วเหรอ
ยัง
เอ๊ะเป็นไรอ่ะ
ฮะ
เออ
มือพี่เป็นไรอ่ะ
ไม่ขอไม่ขอถุงดำข้างในแล้วนะ
เออไม่ต้องถมแล้ว
พี่เอสเป็นไงอ่ะ
เออหันมาเท่ๆมองกล้องหน่อย
เออ อย่าเดินเข้าหาแสงพี่
เออ
โอ้โหตัวเดียวพอเลยพูดจริง ไอ้เหี้ยอันนี้ได้กรอบยังครับ
เกือบแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวกรอบแล้วพอก่อนนะ
เฮ้ย
นี่จิกเท้าเลยเหรอพี่เอสขนาดนั้นเลยเหรอ
มันแสบอ่ะ
ทำไม
กูมาทำอะไรวะ
ไงล่ะมีรายแรกแล้วพี่ในชีวิตโดนเข็มแล้วรู้สึกไงพี่ อย่างที่ผมบอกไหม
พูดไม่ได้แล้ว
อย่างที่ผมบอกไหมพี่
ฮะ
ที่บอกเหมือนเอาคัตเตอร์มากรีดแขนอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่เปียกไปถึงง่ามนิ้วเท้าแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
อ้าวไม่มีจุดแล้วเหรอไม่เอาจุดเลยฮะ
พักก่อนไง
พักก่อนพักก่อน
นึกว่าเสร็จแล้ว ถมดำเจ็บป่ะพี่
ก็
แบบนี้ป่ะ
คล้ายๆครับคล้าย
นิดเดียวนิดเดียวเองเนี่ยไม่ถึงสิบนาทีเลยเนี่ย
บอกฮะนึกว่าเสร็จแล้ว
อันนี้แค่
มาแค่ขอบ
อันนี้แค่หนึ่งนาทีเองนะ
ลองจับเบาะดิ เปียกอะ
เฮ้ยเปลี่ยนอะไรวะเนี่ย
ไม่มันแสบเหมือนผิวถลอกแบบเหมือนผิวแบบกดแผลอะเหมือนกดแผลแล้วลาดอะไรสักอย่างที่แผลแล้วก็ เงี้ย
อ่ะไปให้เสร็จแล้วพี่เอส
เฮ้ยต่ออ่ะ
เจ็บน้อยกว่าที่คิดใช่ป่ะครับ
เจ็บแบบที่คิดอะมันเจ็บแบบที่คิดไม่ได้เกินที่คิดไว้ ไม่หมายถึงว่ามันเจ็บตรงที่แบบว่าเหมือนกับกรีดแล้วไม่ยอมหยุดอ่ะ
ยาว
ไม่ยอมหยุดด้วย
คือแบบหยุดแป๊บนึงให้หายใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะไม่เสร็จไง ถ้าทำทำหยุดๆอะ
ถ้าทำลายเล็กๆแบบเนี้ยมันไม่ยาวอ่ะเลยพี่มันจะ
ถ้าทำลายใหญ่อย่างเงี้ยแต่มาทำวันละนิดอ่ะ
โอ้โห
มันละอืม
วันละแบบ
สามสิบวันเลยพี่
เออแบบว่าลายมันปีนึง
จากกระเตยเนี่ยโอ้โห
โอ้
ไว้ทำปี อยากทำเยอะ
ไม่ให้ขำได้ไงวะ
ก็มันตลกจริงฮะ
เก๊กไง
อ่า
ไม่คือเคยโดนหนักกว่านี้แล้วไง แล้วเป็นลมมาแล้วด้วยรอบนึง กลัวอะไร
ช่วยดูพี่เอสหน่อย
เอ้ยเอสถมแล้วได้ครึ่งหนึ่งแล้วจะเสร็จแล้วเว้ยเว้ยจะสดสด
เฮ้ยครึ่งแล้วพี่เอส
มันใจล้นหลามเอส
เอสเอาเรื่องว่ะ
มันต้องทำหน้าไม่เจ็บสักช็อตหนึ่งไว้เอาไว้ตัดลง
เออเออ
อ่า อ่า
เพชรลืมตาคุยหน่อยดิพี่
เออ
เออทำเป็นท่าไม่เจ็บสักช็อตหนึ่ง
อ่า
พี่เอสพูดหน่อยว่ามันแค่นี้เองเหรอวะ
อ่า ไอ้เหี้ยเจ็บ ขี้แตก
พูด
โอ้ย
ไงล่ะที่ทุกคนบอกว่าพี่ไม่พี่ไม่เอาหรอกอะ นึกไว้นึกคำนั้นไว้ว่าแบบพี่เอสแม่งไม่ไหวหรอกพี่เอส
เออ พี่ลงเงินไปแสนหนึ่งเลยนะเว้ย
เออ
ถ้ามึงไม่ทำอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วพี่เอส
อ๋อ
สรุปไม่มีจุดแล้วนะ
อ๋อมันต้องมีแล้ว
ผมไม่ต้องมีหรอกจุดอะไม่งั้นมันมันกลับด้านแล้วมัน มันไม่ได้อะ
โอ้โห เท่ยัง
ใกล้ละ
เฮ้ยใกล้เท่แล้วพี่
ใกล้ละ
เห็นว่าทำไปสักพักก็หายแล้วอะพี่
กูกลัวเอสจะไม่เอากูกลัวเอสจะไม่เอาแขนลงเลยดิหลังจากเนี้ย
หรือเปล่า
เออกลัวเหมือนกันอ่ะ
เออกูจะเดินหาอะไรอยู่อยู่เรื่อยเออเออ
เนี่ยเดินเงี้ยฮัลโหลครับเออหยิบคุยโทรศัพท์ทั้งวันอะ
ไอ้เหี้ยแต่ว่าตัวเดียวพอ น้ำลายหกแล้วเนี่ย
น้ำลายหกนี้เพราะทั้งเจ็บทั้งหิวด้วย
เนี่ยอีกสามสิบวิเสร็จแล้วของเอสอะ
เดี๋ยวมีอีกคู่ที่ยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วโอ้ย
ไม่เสร็จอะ
โอ้สุดยอด
เออเห็นว่า ยังไม่อยู่อีกสามสิบ
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งลุกพี่เขายังไม่ได้ฉีดน้ำอะ
สุดยอดพี่พี่เก่งมาก
นี่
หมายถึงใครอ่ะ
โอ้โหพี่เนี่ย
หมายถึงตัวเอง
ขอบคุณครับ
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย รู้ว่าแขนไม่มีไม่มีวางแล้วแหละแขนหลังจากเนี้ย
เฮ้ย
ลายสองต่อเลยครับ
เออพี่ไปอีกจุดหนึ่งตรงคอไป
ไม่มีการเอาแขนลงอะไรทั้งนั้นแล้ว เดินยกแขนแล้วทีเนี้ย
คือจริงๆอ่ะมันไม่ควรหยุดนะมันควรทำไปเลย
อ้าวตอนแรกบอกให้หยุด
เมื่อกี้บอกให้ทำหยุดหยุด
เออ
พูดมั่วไปหมด
ไอ้เหี้ยเสื้อยับหมดแล้วเนี่ยเหงื่อออก
น่าจะเป็นเก็บ
ถึงตูดเลยตอนนี้ นี่ครับตอนนี้ก็สักเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตัว S นะครับ
กี่วัน
นี่วางไว้ข้างบน เดี๋ยวจะมี Atthawit ตามลงมา
สว่างสว่าง
นี่อยู่นี่
ก็ไม่ควรอ่ะ
นะก็ถ้าถามว่ามันเจ็บไหม
เสร็จสามวันก็ไปเลย
ก็จริงๆมันก็เจ็บ
ตรง ที่สักที่เมื่อวานนั้นนะ
แต่ว่าทนได้นะ
ไม่ได้เป็น
<laughs> พี่โปรใส่หัวทำไมวะ
คือที่ถ้าเหงื่อออกมันจะทำให้เป็นอะไร
กูพูดไม่ พูดไม่ออกจริง สิ่งที่มึงพูดอยู่
ทำให้แผลติดเชื้อ
ให้ทุกคนย้อนกลับไปดูต้นคลิปแล้วกัน
ก็อ่ะ ถ้า
เปื่อย
ถ้าเต็มสิบเนี่ยความเจ็บระดับเนี่ยผมให้ประมาณ
มัน เปื่อยแล้วเป็นไงพี่
แปดแล้วกัน แปดจุดสอง ให้ประมาณ แปดจุดสอง
เวลาลอกก็จะออกไม่
ถ้าเกิดเทียบเปรียบเทียบกับคนที่แบบว่าเคยฉีดสิวอะกดสิวแล้วฉีดสิวอะ
เหมือนไม่รู้ที่เกี่ยวกันนะขาข้างเนี่ย
ฉีดสิวก็
ตอนแรกผมไม่เครียดผมเลยแล้วเหมือนตอนที่สักเสร็จอะเขาพันผ้ามา
feel ประมาณฉีดสิวประมาณหกหกจุดแปดอันเนี้ยแปดจุดสอง โอเคสำหรับวันนี้ก็ลายแรกมาละเดี๋ยวจะมีลาย
เฮ้ย เอออันนี้ลายแรกมาแล้วอาจจะมีลายสองว่ะ
กูจะพูดจบได้ไหมเนี่ย
โอ้ยทำไมเก่งจังเลยวะพี่
ไม่กล้าพูดต่อเลย
เดี๋ยวจะมีลายต่อๆไปนะครับ